อันนี้ผมมองออกเลย
จริงป่ะพี่ ผมยังมองไม่ออกเลย
เอาดีๆ ออกเลย เอาดีๆ
ผมยัง ผมยังมองตัวเองไม่ออกเลยโห
นี่ อันนี้ง่ายพี่วอ อุ้ยหรอ
เอออันนี้ได้อยู่นะ
เอาดี
แล้วมันมันรู้สึกว่ามันยากว่ะ
แกอย่าเครียดเกินเนาะทำรายการทำแกทำรายการว่าบันเทิงได้ไหมวอ
ด้านขวา
ให้ดูได้ป่ะ
อ่าอ่าแกลองดูแกลองดูอ่าลองดูแกลองดูอ่าลายมือไหน
อ่ะลองวิเคราะห์ลองวิเคราะห์ลองวิเคราะห์
คือวอ ไม่ดูไม่ดูเมื่อกี้เขาช่วยแกตลอดเลยโอ้โหเขาให้เขาทำนิ้วอย่างนี้
จะช่วยยังไง
ผมทำนิ้วให้ดูอย่างนี้อันนี้อันนี้อะไรคือไหปลาร้า
ให้แกดู นี่ไงกระดูกตรงนี้ไงเนี่ยกระดูก
ผมมองไหปลาร้าตัวเองไม่เห็น ทำง่ายเกิน ผมผมตอบได้หมดทุกข้อเลยนะ
ยินดูตัวเองทำไม วอผู้ไม่แพ้แฮชแท็กนี้กลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ
โอเคอันขวา
รู้รู้แล้ว
อันขวาครับพี่ฝากซีรีส์ของหยิ่นวอร์ด้วยนะครับ Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกที
เออ เออ
นะครับของทีมงานหยิ่นวอร์พวกเราหยิ่นวอร์เท่านั้นไม่มีพี่โซนะฮะ